วันลงมาเร็ว ลงมาเร็วๆเปิดตาซ้ายตาขวาเปิดทั้งสองของคู่อยู่บ้านหลังนี้บ้านเลขที่ขอบารมีจงคุ้มครองอีกโลกบาลทั้งสี่เชิญลงมาในสถานนี้ด้วยเถิด เชิญอาณบัดนี้ ข้าขอเชิญ องค์ที่จริง สวัสดี ข้าสัจจะ เคารพน บูชา แต่ท้าวเวสสุวรรณเทพจาริน แห่งศิลปินหัตถจิต ผู้แนะนำสั่งสอน ในศิลปากรการสร้าง แต่โบราณจนถึงปัจจุบัน นะ เป็นวิตา อันเอก อุดมนิยมหา ช่างงามเลือสันใด หวยปัญญา ให้มารู้ปัน ก็อย่าเอ่ยมีจิตสถาน อย่าลูการจึงสอบ ประกอบกุศลผลบุญ จงบันดลฤทธิ์ แม่วิชา ลูกศิษย์ จงให้ท่านมีผลประเสริฐ เมื่อเปิดแล้วตั้งเถืออย่าลืมลง กเกษมสถาพรโปรบล จงมาดลดังท้อย ดังข้าน้อยเพียนทูล หนึ่งคู่ชังแต่ให้ลูกหลานที่มาวันนี้ขอพรบารมีให้ได้เกิดเปิดณบัดนี้ ข้าจะเปิดนาคาเทวี อันยิ่งใหญ่ ข้าจะเปิดอุตสาท่านหมายไว้ เปิดทั้งตาทั้งหูเปิดให้อยู่ณบ้านเลขที่หลังนี้ ขอให้เจ้าของบ้านจงมีความสุขเจริญ เปิดหูเปิดตาเปิดปากเปิดธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟ เปิดแม่เจ้าเข้ามาอยู่ในบ้านเล็กที่หลังนี้เมื่อลูกหลานมีใจเรียกท่านจงมาให้กำลังขวัญให้ช่วยกันปกปักรักษาให้ลูกหลานบ้านนี้จงมีแต่ความสุขก้าวหน้าเจริญเพลิดเพลิน เปิดทั้งคู่อยู่ด้วยเปิดหน้าเปิดโมเปิดมหาเปิดธาตุทั้งสี่เปิดไวๆเปิดวันนี้คืนนี้เปิดให้ดีเวลาดียามเลิกเปิดณวันนี้องค์การ สี่สี่วันนี้ เป็นวันนี้ ลูกหลานได้ตกแต่งใบสี มีธูปเทียนเออมาลา มีขนมแดง